เห็นไหมนี่อะไร กดไลค์ไง วันนี้ผมได้ไปเล่นกับเพื่อนมหาเศรษฐีดูไบซึ่งเขามีรถหลายคันมากและเขาเป็นคนที่บ้านรวยมากและประเด็นคือเขาพาผมขี่รถรอบเมืองไม่ว่าจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถถังเพื่อไปป่วนคนภายในเมืองนะท่านผู้ชมยังปั่นเลยอบังมหาเศรษฐีดูไบของผมโอเคแล้วเราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงผมบอกเลยโคตรสนุกนะขี่รถเล่นกับมหาเศรษฐีของผมเนี่ย อะไรอะบังมหาเศรษฐีล้านล้าน เอาไปไหนละ สวัสดีอะบัง อะบังอยู่ไหมเนี่ย จะมาเล่นกับมหาเศรษฐีล้านล้านสักหน่อยไม่ได้เล่นกับคนรวยนั่นแล้วดูบ้านคนรวยท่านผู้ชมเป็นบ้านกระจกนะดูดิ โอ้ my god สวัสดีนาย นายรวยจังเลย โอ้โหอาบังพาผมขี่รถอะไรไปเนี่ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น อาบังใจเย็นใจเย็น เราขอเป็นเพื่อนนายได้ไหมอะบังอยากรวยหรอ ใช่ใช่ โหอาบังพาผมขี่รถอะไรวะเนี่ย เราขอเป็นลูกน้องนายก็ได้ ได้ไหม อะบัง อะบัง วิธีแรกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม มันเซ็นเซอร์มันอ่านไม่ออกเมื่อกี้อะบัง อะบัง อะไร ขายตัว อะไรของแกเนี่ย ขายอย่างอื่นไม่ได้หรอ อะไรอะบังพิมพ์555อะไรของอะบัง อะไรทำบุญไม่โยมได้ก็แบบ ทำไรดีอะบัง แกพาฉันขี่รถชนอะไรเนี่ย อะไรของอะบังเนี่ย เราเป็นลูกน้องนายเราก็ว่ามันดีแล้วนะอะบัง และอะบังพาผมขี่รถมาอะไร อะไรของอะบังเนี่ย เอ้าล่าสุดอะบังหายเอ้าอะบังน่าจะออกเกมหรือยังวะอ๋อบ้านอะบังอยู่หลังที่14อะบังอะบัง อ๋ออะไรมีหลวงพ่อมาบิณฑบาตเลยเนี่ย เราเป็นลูกน้องนายได้ไหมอะบังอะไรขายโรตีหรออะไรวะ <laughs> แล้วใครมาขับรถอะไรเนี่ยอ้าวอะไรลุงตู่มหาเศรษฐีล้านล้าน อ๋อไม่เป็นอะบังแล้วเหรอ อะไรเนี่ยมาขับรถเลย เอ้าอะบังทำไมเปลี่ยนเป็นลุงตู่
Wow.
สวัสดีลุงตู่ โอ้โหดูการขับรถท่านผู้ชม skill อ้าวรถหาย อะไรลุงตุ้มอะไรวะ อะไรบินทบาท รถอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ไม่อาบังสปอนรถถังเหรอเนี่ย
Wow.
อาบังจะพาไปไหนอีก อาบังพาซิ่งอีกแล้ว ล่าสุดเป็นลุงตู่แล้วนะไม่ใช่อาบังแล้วนะ อะไรสมน้ำหน้าเลยโยมอะไรวะ มีหลวงพ่อมาบิณฑบาตด้วยในแมปเนี้ย โอ้อาบังพาเราขี่รถไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ยอะบัง แกจะพาฉันขับรถถังไปไหนเนี่ยแกมีรถเยอะจังเลยเนี่ยอาบัง <laughs> ไปแล้วท่านผู้ชมไปแล้วไปไหนไม่รู้ โอ้โห แกจะพาฉันขับไปเรื่อยนะอาบัง เอาขี่จนสีลอกเหรอเนี่ยทำไมรถถังกลายเป็นสีขาวแล้ว <laughs> โอ้โห อะไรอาบังเหรอแกจะพาฉันไปไหนเนี่ยอาบังรถถังติดไฟแล้วเว้ย บุกบ้านคนอื่นแล้วเหรอ อะไรฉันจะระเบิดเพื่อนร่วมห้องของคุณอะไรวะ โอ้โหชน เฮ้ยอาบังถล่มเลยเว้ย เราต้องตามทหารไปเฮ้ยมีคนจะมาปล้นบ้านอาบังเหรอนี่เอาโดนแบน <laughs> โหดจัดอะไรเนี่ยเปิดรับพนักงาน5ตำแหน่งมีคนแอบเข้าบ้านเอาอาบังทำไมยืนอยู่กับที่แบบนั้น <laughs> เดินอยู่กับที่ทำไมอาบัง ก็มีแก๊งพยาบาลมาปล้นบ้านอาบังเหรอท่านผู้ชมดูดิ ตู้เซฟมันจะแดงๆเห็นปะ บ้านอาบังโดนแล้วใครบังอาจมาปล้นบ้านลุงตู่ฉันพวกพยาบาลพวกนั้นแน่นอน นี่โดนแบนอย่าบอกนะผมจะโดนแบนอีกนี่ฮาเลยนะ อะไรวะเนี่ยพวกคุณหมอพวกนี้มาปล้นบ้านอาบังได้ไงวะ ดูดิเงินหายเลยอ่ะ เอาแล้วอาบังไปไหน เอาอาบังลงมาด้านล่าง และอะไรเนี่ยด้านเนี้ย รถดับเพลิงไต่กับรถถัง เรา ขี่รถกับมหาเศรษฐีล้านล้านแล้วต่อเรา มาฉีดน้ำอะไรเนี่ยไปแล้วอาบังพาทัวร์ไปแล้วรถถัง <laughs> ยิงไปมั่วเลยเจ้าแม่สาวน้อยเขายื่นแมวให้ผมเหรอ แนวไหนวะเนี่ย มีคนเอาแมวให้การที่ได้เป็นเพื่อนคนรวยเนี่ยมันรู้สึก <laughs> รู้สึกแปลกๆยังไงวะเนี่ยพาขี่รถถังชนบ้านคนอื่นไปมั่วนี่ จะไปไหนลูกพี่อะบังไปกดกระดิ่งบ้านคนอื่นทำไมวะ แล้วแกมานั่งตรงนี้ทำไม <laughs> ขับไปชนบ้านคนอื่นเนี่ยนะ แนวไหนวะเนี่ย ทำไรเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าลูกพี่ บังถือตุ๊กตาอะไรวะ อะไรฉันจะกินคุณอะไรวะด้านนู้นอร่อยอะไร อะไรอีก อะไรอบังไปไหนอีกแล้ว <laughs> ขี่รถถังอีกแล้ว ขี่ไปม่วงแล้วตกเรียบร้อย เอ้า
A few moments later.
สู้ๆนะอบัง พี่เขาเอารถถังโอ้โหขึ้นไม่ได้
A few minutes later.
สปอนใหม่ก็ได้มั้งลูกพี่โอ้โหอะไรของอบังเนี่ยเฮ้ย
A few inches later.
อบัง อะไรมองดูก็น่ารักอยู่นะอะไรวะ จีบกันอีกเลยเหรอ
Wow.
เดี๋ยวนี้แกมาถ่ายอันนี้รายการอะไรเหรอเนี่ย <laughs> อ้าวแล้วอะไรนี่ไคเลอร์คืออะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยฆาตกรเฮ้ยอบังใจเย็นอบังอย่าเพิ่งยิงแกจะไปขี่รถถังชนเขาทำไมโอ้โหอบัง โอ้รถถังโคตรซิ่งนะผู้ชม <laughs> ฉันมาทำอะไรกับอบังเนี่ย คนรวยบลูเคเวนโอ้โห อาบังเขาไปขับรถถังแล้วเขาเดินไปแล้วอันนั้นอะไรนะ อะไรหลวงพ่อมาโยนเงินเล่นอะไรแถวนี้ <laughs> แนวไหนวะเนี่ย อันนั้นตัวอะไรเหลืองๆอีกนะ อะไรอีก <laughs> เจออะไรบ้างในเซิร์ฟเนี่ย บังฉันก็ขี่รถถังไม่เลิกเลย ให้ขี่ชนกันเลยอบังทำไมเราโหดจังไงขี่ไปชนคนอื่นทำไมอะอบังโอ้โหใจเย็นดีอบัง โอ้โห เอา ปล่อยลงสระน้ำ อันนี้มันเครื่องแต่งกายอะไรวะเนี่ย <laughs> ดูดิ โคตรใหญ่โคตรอลังการ ล่าสุดกลับบ้านแล้ว เอาอบังล็อกบ้านไม่ให้ผมเข้าไปด้วย <laughs> เราเข้าไปด้วยได้ไหมอบัง เขาไม่สนใจไปเลยเขาปีนขึ้นไปด้านบนแล้ว <laughs> โอ้ล่าสุดท่านผู้ชมอบังเขาดูดิเขามีผ้าม่านแบบอัตโนมัติดูดิปิดหมดอ่ะ
Wow.
ปิดบ้านหมดอ่ะดูดิ โอ้ไม่คนรวยเหรอเนี่ยแกโคตรรวยเลยผ้าม่านโคตรใหญ่ ล่าสุดเอารถถังมาอีกแล้ว <laughs> แล้วเอาไปป่วนคนอื่น <laughs> แนวไหนวะเนี่ย มันจะยิงปืนแล้วท่านผู้ชมดูดิหันหัวแล้ว <laughs> ยิง อย่าบอกนะอบังจะยิงเหรอ ยิงดิ ฮัลโหล อ้าวนึกว่าจะยิงดูหน้าแกดูง่วงนะเนี่ย ล่าสุดเปลี่ยนชื่อเป็น FBI <laughs> แกไปยิงเขาทำไมเนี่ยอาบังเฮ้ยเฮ้ยเจะแม่สาวน้อยแกจะไปแอบเข้าบ้านคนอื่นทำไมเนี่ยเฮ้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 ย อะไรของแกเนี่ย โอ้เราไปท่านผู้ชมชนกันแล้ว ดูอาบังเขาจะไปแบนมันท่านผู้ชมเป็นคนแอบเข้าบ้านเขา <laughs> อาบังไปแล้วตามไปแบนตามไปแบน ดูเจ้าแม่สาวน้อยคนนี้เขาจะโดนแบนหรือเปล่า ดูอาบังแบน เอ้าอาบังไม่แบน แบนเรียบร้อย <laughs> เจ้าแม่สาวน้อยนี่โดนแบนเรียบร้อยโอ้โหใครเข้าบ้านเขาไม่ได้นะเนี่ย อ๋ออาบังไม่ขับรถต่อแล้วเหรอเหนื่อยแล้วเหรออาบัง เอาอาบังกลายเป็นพ่อหนุ่มเทสดีแล้วเหรอเนี่ยทำไมแกหลายร่างไงอาบังเขารวยท่านผู้ชมเขาสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้หลายชุดแต่ผมก็ยังเรียกเขาว่าอาบังอยู่นะมาท่านผู้ชมการปั่นป่วนเมืองกับอาบังของผมก็จะประมาณนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยขี่รถป่วนเมืองอย่างเดียว มา <laughs> ท่านผู้ชมวันนี้ขอจบคลิปเป็นนี้นะใครชอบก็บอกแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายอะบังเขาน่าจะเลิกขับรถถังแล้วเขาจอดไว้แล้วควันขึ้นแล้วขี่บ่อยเกินไป <laughs> โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย